เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง วาย พี สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันอีกแล้วนะครับคันนี้ Toyota ครับสภาพดีสวยกริบ ของแต่งพอมีครับ ขี่ซิ่งก็ได้ขี่ใช้งานก็เหมาะเลยนะครับคันนี้เป็น เอ อี หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับหน้าตัวนอกครับคาลิเบอร์ครับ Carib เฉยๆนะครับไม่มีเบอร์เบอร์เติมเองครับ หน้าตัวนอกเป็นตัว Carib นะครับ เครื่อง ห้า เอ หนึ่งพันห้าร้อยซีซีหัวฉีดเกียร์ธรรมดา ปั๊มลมเบรกชั้นครึ่งครับคลัตช์ใหม่ นี่ครับดิสเบรกจานหน้าขยายจานนะครับเป็นจานใหญ่เลยปั๊มคาลิเบอร์ตัวนอกด้วยนะครับปั๊มเบรกนะครับ แผงประตูสวยๆสีสันเงางามราคาไม่แพงครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ราคามอไซค์สภาพสุดคุ้มเลยครับคันนี้ สวยๆคุ้มๆครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับมีรถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันเป็นประจำทุกวันนะครับได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วย ภายในยังสวยครับคันนี้เบาะสภาพดีห้องโดยสารสะอาด เกียร์ธรรมดาครับ แผงประตูก็ตัวนอกทั้งสี่บานเลยกระจกไฟฟ้าประตูเซ็นทรัลล็อก เก๊ะกลางก็ตัวนอกด้วยนะครับภายในนะครับช่วงล่างไม่ดัง แม็กแท้ Lenso นะครับ Lenso แท้เลยขอบสิบห้า ภาษีหกห้าครับเล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับคันนี้สนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้ครับของแต่งก็คุ้มๆแล้วนะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทครับขี่ใช้งานก็ดีเลยครับอึดถึกทนครับ Toyota เรารีวิวดูกันเรื่อยๆกันนะครับดูกันทุกซอกทุกมุมครับดูกันใกล้ๆ สีสันเงางามมีตำหนิริ้วรอยบ้างนิดหน่อยนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆตะเข็บซ้ายขวาคันหน้าเดิมครับไม่มีรอยชนหนัก สนใจติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูรถก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลยทางเราเป็นเพียงสื่อกลางครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ พิกัดดูรถอยู่บางใหญ่นนทบุรี สามหมื่นเก้าพัน บาทครับ Toyota ปีเก้าเจ็ด สวยๆครับ ทั้งภายนอกทั้งภายในคุ้มๆอีกคันนึงครับคันนี้ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ